ครับสวัสดีครับพี่น้องช่วงเช้าๆ ครับกับสวัสดี เพื่อนๆ ทุกคนทุกท่านครับ อ่า ขอ เชิญชวนเข้าชมช่อง คนรักเกษตรสวนพิรมไพรครับก่อนอื่นขอ ฝากถึง สมาชิกหรือท่านใด ที่ การ พูดการจาครับการพูดการจา ญาติมิตรสหายเพื่อนฝูงทุกคนทุกท่าน ก็ ด้วยความเคารพครับ การคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ขอขอให้คอมเมนต์ มีเหตุมีผล มีสาระ และมีประโยชน์ บุคคลใดที่ เยี่ยมชม ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านครับ การคอมเมนต์ พูดจาในสิ่งที่ ไม่ดีงามก็ขอให้ท่านเลื่อนผ่านไป นะครับ สำหรับการเว้าการจา ทุกคนทุกชนชั้นล้วนแล้วแต่เป็นผู้ ที่มี เกียรติและมีศักดิ์ศรี และ มี การศึกษาสูงส่งแหละครับเฮากะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่าน ทั้งหลายครับก็มีส่วนหน่อยครับพี่น้องก็มี ส่วนหน่อยที่ คิดบ่ดีบ่งามกับการเว้าการจาเฮากะบ่ได้ เอาเข้ามาใส่ ในสมองดอกพี่น้องก็ขอ ฝากพี่ฝากน้องทุกคนเพื่อนๆผู้ที่เป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มี ความเจริญทางการศึกษาทุกท่านครับด้วยความเคารพครับ ก็มีอยู่ครับมีบางท่าน บางคน ที่ บ่ใช่เพื่อนที่เขามาคอมเมนต์ ที่บ่สร้างสรรค์ครับที่บ่สร้างสรรค์แต่สำหรับทั้งหัวทั้งสวนเฮา ต้อนรับสำหรับผู้ที่คิดดีทำดีเป็น ญาติมิตรไมตรี ด้วยการเหตุการทำทางภาคสวนทางสวนเฮาครับ ผม ก็เฮ็ดไปหาว่าผมการเว้าการจา สลับซับซ้อนที่จริงแล้วผมเป็นคนเว้าง่ายๆครับพี่น้อง ท่านฟังภาษา การพูดการจาภาษาท้องถิ่นภาษาอีสานพื้นบ้านเฮา สิหาว่าเฮาเว้า วกไปวนมา ขอให้ท่าน ไปศึกษาการเว้าการจา นะครับ สำหรับผู้ที่ หาว่าเฮา บ่มีประสบการณ์ในการเว้า ตามที่จริงแล้วคนเฮา เอาที่สบายใจ สำหรับเพื่อนฝูงทุกคนทุกท่านที่ มีความ คิดดีทำดีต่อกันก็ เขามาเยี่ยมชม ทางหัวทางสวนเฮาผม ไทยทางสวนผมผมบ่ได้อวดอ้างและ โอ้อวดผมก็ เว้าเป็นความโดยความเป็นจริงครับ คือหา ประสบการณ์ สิ่งที่เฮามีสิ่งที่เฮา อยู่กับปัจจุบันนี้ ก็เอามาเปลี่ยนแบบอย่าง สร้างสรรค์ให้พี่น้องเบิ่งสำหรับผู้ที่ สรรหาหรือ อ่ามองหากันที่จะเฮ็ดเป็นช่องทาง แค่นั้นครับเป็นช่องทางพอเฮานำเสนอให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่ได้คิดอิหยังบ่ได้ซีเรียส อ่าบ่ได้อคติ อ่าบริสุทธิ์ใจด้วยการเฮ็ดการทำกัน ภาคเพียร อ่าของเฮา วิถีชีวิตก็เป็นไปแบบนี้บ่มีหยังที่หรูหราเวอร์ว่าคือ อ่าครับ คน ที่บ่คิดดีทำดีพี่น้อง อ่าสำหรับ ทุกท่านทุกคนครับ ผมยินดีต้อนรับทุกคนครับผมเพราะว่าผม ภาคส่วนทาง สวนคือเฮานำเสนอเฮาก็บ่ได้ คิดอีหยังมากมายเพราะว่า ผม กะ เอาคุณประโยชน์ให้พี่น้องเบิ่งดีบ่ดีเฮากะ ติชมเป็นเรื่องธรรมดาครับแต่ว่าการเว้าการจาบางท่านกะ เว้าในสิ่งที่ บ่สร้างสรรค์ ก็ขอให้ท่านไปคอมเมนต์ ที่ กับครอบครัวท่าน ผู้ที่ คำเว้าต่ำๆอันนี้ผมขอฝากให้เป็นข้อคิด สำหรับเพื่อนๆผู้ที่คิดดีทำดีผม ก็เคารพทุกคน สำหรับผมเฮ็ดขึ้นมา ทั้งหัวทั้งสวนผมผมเฮ็ด เอาคุณและประโยชน์ให้พี่น้อง เยี่ยมชม ผม ขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้ที่ผมเว้า ไปแบบ ตรงไปตรงมา ครับที่เฮาเฮ็ด บางท่านก็ว่า ถ่ายแต่เดิมๆเว้าแต่เดิมๆ ครับ คนเฮา การพูดการเว้าการจา เป็นเรื่องปกติครับของส่วนบุคคล ขอให้เป็นข้อคิด สำหรับผู้ที่ มีการศึกษาสูงส่งแล้ว ท่านที่บ่ ได้คอมเมนต์แบบ บ่ดีครับแม่นบ่เพื่อนครับแม่นบ่เพื่อนๆ ก็ขอให้ท่านทุกคนทุกท่าน ที่ชอบบ่ชอบก็ แล้วแต่ความเหมาะสมเพราะผม ขอฝากทุกคนคือการเฮ็ดการทำ ทางสวนของเฮา เฮ็ดสมีดีซ้ำเห็นคือผมบอกเป็น ตัวอย่างยกตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่ง การเฮ็ดซุ่มเฮ็ดดมเฮ็ด อ่า ห้างบักทั่วบักบวบ คือเฮาก็เฮ็ดไปบ่ได้อวดได้อ้างครับเฮาก็เฮ็ดให้เป็นแบบอย่างเฮ็ดจังไดเป็นสิเป็นหมากดีรูปหน่วยสวยรูปงามหน่วยงาม เฮาก็เฮ็ดไปครับ อ่าเฮาเฮ็ดเป็นซุ่มเป็นโดมคือหมายความว่าเขา ซุ่มโดม ธรรมดาซักข้างไปก็ได้อยู่ได้กินกับแม่นครับเพราะอันนี้เฮาเฮ็ดให้เป็น ความมาตรฐานได้ใส่โดนครับคือความหมายเฮาเฮ็ดแบบนี้ อ่าเฮาได้ใส่โดน ข้างเขาก็อยู่ได้โดนทนไป อ่าได้นานเฮาก็เฮ็ดไป อ่าแบบใดที่เฮาสิบ่ได้เฮ็ดหลายเทื่อ ก็ขอให้พี่น้องเข้าใจครับอ่าสำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่ อ่าคำว่าเพื่อนพ้องน้องพี่นี่ก็ตีความหมายเอาย่อๆ อ่าบางท่านก็สิบ่เข้าใจเอาการเว้าการจา อ่าเพื่อนพ้องน้องพี่ก็คือว่าความหมายก็คืออ่าพี่คือพี่น้องคือน้อง อ่าภาษาอีสานบ้านเฮา ก็ บอกกันง่ายๆครับ อ่าสำหรับผู้ที่ ฟังภาษากลาง อ่าพูดภาษากลางก็ขอให้ท่าน ก็ดุลพินิจฉัยด้วยการพิจารณา อ่าศึกษา ทุกภาษาย่อมศึกษาได้ คนอีสานรู้จัก ทุกภาษาย่อมมีความฉลาด คนภาษากลางก็ขอให้ท่าน จง ศึกษา ภาษาท้องถิ่นให้ท่านเข้าใจครับ ด้วยการว่าการจาการรับชม <coughs> บางท่านอาจจะว่าเข้าใจเรียนรู้ ภาษาอีสาน คนอีสานนี่เขาคือ รู้จักทุกภาษาครับสามารถเว้าได้ภาษากลางก็พูดได้ครับพี่น้อง แต่เฮาเป็นเอาภาษาท้องถิ่น เว้าจาไปแบบเป็นธรรมชาติเฮาบ่ได้ซีเรียสครับเฮ็ดเกษตรแบบ พึ่งตัวเอง ทำด้วยใจ สิ่งใดที่จะดีจะงามเราก็ทำไป สร้างสรรค์ด้วยคุณประโยชน์ ให้พี่ให้น้องลูกหลานเป็นการเฮ็ดการทำก็แค่นั้นครับเพื่อสร้างโตสร้างตนสร้างอาชีพให้มีรายได้ ให้อยู่ได้ไปตลอด มันก็เป็นประโยชน์ทั้งนั้นครับเพราะว่า บางท่านก็อาจจะบ่มีบ่ บ่มี เหตุผล ในการรับชมก็แล้วแต่ท่านเพราะว่าการรับชมหรือการถ่ายทำ เขาเอาแต่ประโยชน์เอาแต่ ความ ที่มีประสบการณ์ให้พี่น้อง เบิ่งแยง ก็ขอให้ท่านต้องเข้าใจครับ สำหรับ เพื่อนทุกคน ผมเคารพทุกท่านครับที่เขามา เป็นกำลังแรงใจ ให้ซึ่งกันและกันที่คอมเมนต์ โดยการว่าการถามให้กำลังใจทุกคนทุกท่าน ครับสำหรับเฮาเฮ็ด เกษตรอยู่คู่มือนี่เกษตรแบบ อิ่มเต็มเกษตรแบบพอเพียง บ่แม่นว่า ทำไมคุณไม่ไปถ่ายเอาที่สวนอื่นครับการไปถ่ายทำเอาที่สวนอื่น มันเฮ็ดได้ครับเฮ็ดได้ทุกคนไปถ่ายทำได้ครับแต่ว่าภาคเพียรบ่มี ประสบการณ์บ่มี แต่เอาความสวยสวยหรูดูดูดี นำเสนอให้พี่น้องที่สวนนั้นสวนนี้ก็แค่นั้นครับ สำหรับเฮาเฮาเฮ็ดเอา คุณประโยชน์เฮ็ดน้ำหัวน้ำสวนเฮาเฮ็ดการภาคเพียรการจุดเริ่มต้นของการเฮ็ดเกษตรเป็นแบบใดมา เฮ็ดจังใด เริ่มที่แรกเฮ็ดจังใดด้วยเหตุผล ได้จึงได้ลงมาเฮ็ดเกษตรจึงได้ลงมาดำรงชีพ แบบนี้ ครับ สำหรับ การเปลี่ยนแปลง เฮาสิไปถ่ายสวนผู้อื่นมันก็ถ่ายได้เบิดล่ะครับพี่น้องเอาสวนนั้นสวนนี้มาเป็นข้อคิดมาเป็นข้อเปรียบเทียบเอาแต่ความสวยงาม มันก็ไม่มีประโยชน์ครับ มันไม่มีประโยชน์พี่น้อง อ่าประโยชน์ที่ดีคือ ถูกต้องคือมีเหตุมีผลก็คือการสร้างการเหตุการทำ อ่าการให้ความรู้แก่พี่แก่น้องแก่ลูกแก่หลานผู้ที่ อ่ามีใจมุ่งมั่นแค่นั้นครับ ไม่ใช่ว่า จะชมดูเพราะความสวยงาม อ่าบ่หาเหตุหาผลบ่หาคุณประโยชน์บ่หาความรู้ อ่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่าเฮาเฮ็ด อ่าเฮาถ่ายทำเฮาสร้างสรรค์ครับเฮาสร้างสรรค์ อ่าเป็นหยังจังคือหมายความว่าสร้างสรรค์แบบใดคือเอาความรู้ เอาประสบการณ์ที่เฮามี อ่าพร้อมถ่ายเทถ่ายทอดให้แก่น้องนุ่งลูกหลานทุกคนทุกท่าน อ่าสำหรับบางคนผู้ที่เบิ่งภาพรวมว่าเอ้าถ่ายสวนสวนคือยังหญ้าหกแท้สำหรับพวก อ่า หญ้าเศษหญ้าพวกนี้ อ่าเป็น อ่าโปรตีนชนิดหนึ่ง อ่าบ่ได้ อ่าพี่น้องก็ต้องไป อ่าคิดว่าโอ้ยถ่ายทำหกแท้ เอามาออกโซ่ออกเบิง อ่านี่แหละครับคือ อ่าสารอาหารอ่าโปรตีนชั้นเยี่ยม เขาก็ตัดหญ้าพวกนี้แหละครับลงอ่าคุ้มเงาเขาไป อ่าเขา ย่อยสลายเขาก็เป็นปุ๋ย เป็นอาหารของพืชใหม่พันธุ์ใหม่เขา นี่แหละครับคือคุณประโยชน์ อ่าบางท่านก็สิโอ้ การถ่ายทำทำไมถึงรกจัง อ่าบ่แม่นว่าเฮาสิเอาแต่หม้องสวยๆให้พี่น้องเบิ่งครับเฮาก็ต้องเบิ่งการ อ่า เหตุการณ์ทำการ คุณประโยชน์คือหยังอ่าสารอาหารพวกนี้เฮาก็ตัด อ่าเฮาก็ตัดออกแล้วเฮาควบคุมพืชอ่าต้นไม้พันธุ์ไม้พวกนี้ อ่าเขาเปื่อยย่อยสลายไปเขาก็สิเป็นอาหาร เป็นปุ๋ย ให้พืชไม้เฮา ได้กิน กับที่เกิดความงามความอุดมสมบูรณ์ ครับเฮาก็ตัดลงไปครับอีกไม่กี่วันก็จะตัด อ่าให้เขา ตัดออกให้ อ่า คุ้มเงาเขาครับพี่น้อง ครับสำหรับ การ เยี่ยมชมเบิ่งแยงอ่าดีบ่ดีก็พิจารณาเอาครับดีบ่ดีก็พิจารณาเอา อ่าสิดีได้ก็อยู่กับ อ่าการคิดดีทำดีครับการคิดดีทำดีพูดดี วาจาดี อ่าทุกคนเจริญแล้วครับการเจริญด้วยวิวัฒนาการ ทางการคิดการทำ อ่าทุกวันนี้การศึกษา อ่าไม่ใช่ปัญหาอยู่ที่ อ่าการพูดและการคิดการกระทำ อ่าดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำก็อยู่ทำที่ทำตัว นั่นแหละครับคือมนุษย์ที่แท้จริง อ่าฝากพี่ฝากน้อง อ่าสำหรับมื้อนี้ผมบางคนบางมามาเพื่อนๆ ก็อาจสิว่าเอาคือมื้อนี้คือเว้าเป็น อ่า บ่คือเก่าอ่าเว้าคือเก่าล่ะครับคนผู้เก่าพี่น้องอ่าคนผู้เก่าก็ผมเว้าตรงไปตรงมาท่านอ่าผู้ที่รับฟังก็ อ่าก็ขออย่าได้ซีเรียสครับ อ่าเพราะว่าเฮา เฮ็ด เฮาทำ อ่าผม ด้วย อ่าทางสวนเฮา ก็ฝากพี่ฝากน้องสำหรับผู้ที่เบิ่งเป็นช่องทาง อ่าการ เอาเบิ่งไปเป็นช่องทางคืออ่าผู้ชอบก็ชอบผู้บ่ชอบก็ ก็ว่ากันไปก็บ่เป็นหยังครับด้วยสาระด้วยเหตุด้วยผล เพราะว่าผม ทางสวนเฮาภาคส่วนเฮา ก็เอาแต่ ญาติมิตร ผู้ที่ มีจิตใจดีงามและก็มีการศึกษา ที่ เจริญแล้ว เพราะว่าเฮาเฮ็ดอยู่นี่ เบิ่งลึกๆครับคิดลึกๆเบิ่งลึกๆคือการถ่ายทำนำเสนอของเฮา เป็นหยังคือยังเอาออกมาเบิ่งเอาออกมาเว้ามาจาผมสิบ่เน้น ในการ เหตุการณ์ทำแบบใดพี่น้องเฮาเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี่ บางท่านก็ว่า เฮาเฮ็ด ทุกคนก็รู้การปลูกการ พืชไม้ ก็ปลูกได้ครับปลูกได้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนทุกท่าน บางคนก็ บ่ฮู้แต่อวดฉลาดก็หลายแม่นบ่ครับพี่น้องเพื่อนๆอันนี้ก็ขอการหากผมเว้าไปก็ ผมก็ขอโทษขออภัยสำหรับเพื่อนๆที่ คิดดีทำดีก็ขอให้ท่าน อย่าได้ถือซาครับสำหรับผู้คิดบ่ดีมันก็มีพี่น้อง คิดบ่ดีเว้าบ่ดีคอมเมนต์ที่ บ่ดีบ่งาม ก็บ่ต้องเข้ามาคอมเมนต์ครับ ผมรับเพื่อนขอรับเพื่อน ที่ ดีงาม จิตใจทาง ทางทางตนตัวทางตัวผม ขอเว้าออกไปด้วยความจริงใจครับ การเว้าการจาเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องใหญ่ครับเป็นเรื่องที่ดีงามก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนทุกท่าน จง พิจารณาครับ สำหรับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ที่เข้ามา คนเฮา ก็คิดไปทางหน้าครับ การคิดดีทำดีหรือสร้างสรรค์คุณงามความดีให้แก่เพื่อนแก่มิตรอัตภาพแก่กัน ล้วนแล้ว ผมบ่อธิบายหลายมากมายครับมื้อนี้สำหรับคลิปนี้ ผมก็สิเว้า ได้น้อย มาฝาก คนบางคน ที่ การคอมเมนต์ถ้าท่านบ่ชอบบ่ต้องเข้ามาคอมเมนต์ครับ ในสิ่งที่เสียหาย มันบ่ดีกับผู้อื่นสำหรับคนที่ ต่ำๆคนที่สูงแล้วเจริญแล้ว ก็เชิญครับเชิญที่เข้ามา เป็นคอมเมนต์ เว้าจากันได้ก็ฝากถึง เพื่อนๆบางเทื่อบางที่ มันก็ เป็นสิ่งที่บ่ดีครับ คนเฮาทุกอารมณ์เปลี่ยนได้ มันเปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้เปลี่ยนคนให้ดีคนเปลี่ยนคนให้ เป็นคน ดีได้บ่ดีได้ บางสิ่งบางอย่างเฮาก็ หลายอันหลายอย่างครับพี่น้องเฮาก็ เพราะว่าผม พยายาม คิดดีทำดีปฏิบัติดี ให้พี่น้องเบิ่งเป็นช่องทางการศึกษามีอะไรถามกันได้ครับมันก็ถามกันได้พี่น้อง ถามกันได้เฮาก็ เปิดใจให้ซึ่งเพื่อนเกษตรทุกคน เปิดอกเปิดใจในการศึกษาเรียนรู้การเว้ากันคิดการอ่านการทำผู้ที่ ท่านบ่ชอบ ก็ เลื่อนผ่านครับเลื่อนผ่านบ่ใช่ ก็ขอฝากพี่ฝากน้องเป็นข้อคิดเพื่อนๆทุกคนด้วยความเคารพครับ อ่าก็ขอโทษขออภัยที่ผมเว้าไป อ่ามื้อนี้สำหรับมื้อนี้ก็เป็นเว้า ตรงไปตรงมาอ่าสำหรับ การเว้าที่ดีการพูดที่ดีก็มีเว้าหัวหัวม่วน อ่าเว้าตลกตะแลงก็เป็นเรื่องธรรมดาครับมันก็สร้าง อ่าสร้างสรรค์ด้วยการเว้าการจาจริงจังกับการเฮ็ดการทำเกินไปผู้ฟังผู้รับชม ก็ บ่สนุกครับเฮาก็เว้าไปคือ ตามอัธยาศัยของเฮา อ่าเพราะว่าสไตล์ของผมเป็นคนเว้าง่ายๆอ่ามักตลกตะแลงมัก อ่าเว้าให้พี่น้องกับพี่กับน้องแบบกันเอง อ่าก็ขอ ด้วยความเคารพครับคลิปนี้ก็คลิปหน้าคลิปรุ่น ก็จังสิได้นำเสนอต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็เอาสำเนียงครับสวัสดีทุกคนทุกท่านเพื่อนพ้องน้องพี่เพื่อนๆทุกคนพ่อแม่เดี๋ยวความเคารพครับ สวัสดีครับ